ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับ โดยมีผู้ขาครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจ ทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำครับทุกมือ แต่ละมือก็นำเอาเกษตรสลักความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องปองไปกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับนี่เฮาอยู่กลางทุ่งนา บ้านป่าเดิดครับอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นทุ่งนาของเอื้อยฮักครับเอื้อยนิ่มครับ หลังจากที่เฮาได้เว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พันธุ์ข้าวจัสมินนะครับ ซึ่งมาปลูกอยู่อีสานของเฮาเนาะผลปรากฏว่าตอนนี้ผลผลิต ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนี้เราทำการเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ต่อเฟี้ยงนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับขนาดต่อเฟี้ยงก็งามขนาดนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย ครับส่วนผลผลิตนะครับสิได้หน่อยหลายปานใดนะครับเฮาไปสอบถามเอื้อยนิ่มเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ทำการตากเขานะครับจัสมินนะครับ ไว้ให้นุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับไว้ถ้าแบ่งปันพี่น้องป้องปายนะครับ ซึ่งหลังจากที่คลิปออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปายกันเยอะเลยทีเดียวนะครับอยากสิได้พันธุ์จัสมินนะครับ เอาไปใส่ในหน้าปังหน้าปีของพ่อพี่น้องป้องปายเนาะ ครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเข้าไปพบไปพ่อเอื้อยนิ่มนะครับอยู่ในบ้านกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาลงทงลงทานะครับไปเบิ่งร่องรอยการเกี่ยวเข่านะครับจัสมินอีสาน ที่โกสุมพิสัยนะครับหลังจากที่เพิ่นเกี่ยวเมื่อวานนี่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยเอามาตากนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้นะครับเพิ่นมากู้มาพร้อมกันนะครับมากันเบิดบ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านประเดิดซิตี้ของเราครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับปาดมากันเบิดหมู่บ้านตัวไหนเอนิ่มกับคณะเนาะ สำหรับข้าวจัสมินเรานะครับซึ่งตอนนี้บุ้ยเพิ่นก็กอกได้จำนวนหนึ่งแหละครับพี่น้องครับ เอาบาดนี้นะครับหลังจากที่เขาเบิงห่วงเบิงเม็ดนะครับอยู่ต้นแล้วนะครับบาดนี้เขามาเบิงเม็ดนะครับที่เพิ่นทำการเกี่ยวแล้วทำการตากไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับขนาดในกล้องนะครับกับเบิงงามขนาดนี้นะครับโอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ เหลืององค์ตรงนะครับแล้วก็เม็ดเต็มเต็งครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้เนาะ นี่ครับ ซึ่งทีมงานนะครับจากบ้านป่าเดือดเนาะตำบลยังครับตำบลยังเกาะ ตำบลย่างท่าแก้งนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับนี่เนาะโอ้มุมนี่ครับพี่น้องครับนี่ เหลืองเออเฮองามปัญญังครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับตอนนี้นะครับมาพบมาพ้อกับเจ้าของนาเพิ่นนะครับครับสวัสดีครับเอนิ่มครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยพี่น้องปองไปกันมานะครับเบิดหมู่บ้านเลยทีเดียวเนาะ เอาเอ้ยนิ่มนะครับที่เขาเว้าจากันนะครับสำหรับภาคแรกที่เขาคุยกันเนาะว่า สำหรับพื้นที่นะครับที่เขาทำการเพาะปลูกทั้งเบิดนะครับที่ผมเมื่อกี้ไปเลาะเบิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นแต่ต่อเฟี้ยงเนาะมาบ่ท่านเอื้อยเพราะเนื่องจากว่ามีภารกิจหลายอย่างหลายแนวเนาะเอาเขาทำการเกี่ยวเมื่อวานนี่ตีนะครับเนาะเอาเกี่ยวเมื่อวานนี่นะครับนะครับพื้นที่ที่เขาเพาะปลูกจัสมินทั้งเบิดนี่จักไรก็
สิบห้าไร่ แม่น สิบห้าไร่
สิบห้าไร่ครับได้จักตัน
ไร่ยี่สิบตัน
ได้ยี่สิบตัน
แม่น
สิบห้าไร่ได้ยี่สิบตันครับพี่น้องครับอ่าบวกลบคูณหารแล้วก็ประมาณ
ตันสาม่
อาตันสามเกือบตันสี่เนาะเอานี่ครับพี่น้องขนาดบ่ได้บำรุงบันไดวันเถาะเนาะ
ค่ะ
เอาบาดนี้พื้นที่หน้าเจ้านะครับก็คือจังผมเอาขอบปลูกมาให้เนาะ ว่าสิใส่จัดมินนี่เครื่องหนึ่ง
จ้า
สิใส่ไก่ทองคำแปดเก้าเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อสิเปรียบเทียบกันแม่นบ่
เครื่องหนึ่ง แม่นสามเดือนคือกัน
เออสิ เออเป็นข้าวสามเดือนคือกัน เฮาสิใส่ช่วงใดคุณเอื้อย
ช่วงหน้าปังคือเก่าล่ะ แต่ว่าตอนนี้สิใส่ไก่ทองคำก่อนแปดเก้าก่อน
สิใส่ของ สิใส่ไก่ทองคำแปดเก้านี่เอาพันไว้ซะก่อน
แม่ แม่น
เพราะว่าเอามานี่บ่หลายเพราะบันไดวันเถาะ
บ่หลาย
อืมครับครับก็เลยสิใส่เอาข้าวปลูกซะก่อนวันเถาะ
แม่นจังสิมาเปรียบเทียบกันหน้าปังปีหน้า
อืม จังสิมาเปรียบเทียบนะครับในฤดูกาลหน้าปังต่อไปเนาะ
จ้า
เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิมาหาคุณเอื้อยเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
สิมา
แปลงที่ทำการใส่นี่เพื่อสิเปรียบเทียบกันเฮ็ดข้างให้หน้ากันเลยเด้อเอื้อยเอื้อยเด้อ
จ้า
แปลงหนึงนี่ให้ใส่จัสมิน
แปลงใส่แปดเก้า
อีกแปลงหนึงใส่ไก่ทองคำแปดเก้าเนาะ
จ้า
เอาครับสำหรับตอนนี้นะครับกับทีมงานนะครับในการให้เขานะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับหลังจากที่ผมได้ออกคลิปไปไอ้นิ่มผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับเออมามาจ้างจองเขาปลูกมื้อนี้ก็เลยสิเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเด้นี่
มาจองเขาปลูกหมด เลยบ่พอ แม่น
ผมบอกให้ว่าให้เกี่ยวทั้งเบิดเนี่ยให้เจ้าเอาไว้ทั้งเบิดเจ้าก็บ่ไว้เนาะ
มันบ่มีปัญญาตาก
บ่มีปัญญาตากอืมนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่าเบื้องต้นนี่ มีอีกแปลงหนึ่งแม่นบ่
แม่น
เออจักเอ่อจักจักไรทั้งหมดอ่ะ
สิบไร่ สิบไร่
สิบไร่ตอนนี้เป็นจังไดเขา
กำลังก้ม
กำลังกลมเนาะสำหรับจัดมินเที่ยวมาพร้อมกันแม่นบ่
แม่น แม่น
เออเอาเอาครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกสิมาเบิ่งแปลงนั่นนะครับแล้วก็สิมาจองไว้คือกันนะครับพ่อพี่น้องป้องไปนี่ครับมีความสนใจเป็นอย่างหลายเลยทีเดียวนะครับ
จ้ะ
เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับเอ้ยนิ่มเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ทำการให้ข้าวปลูกนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ
เป็นไง
อืมมี การสั่ง
เอาจานมา
มีการสั่งตวงอย่างดีนะครับได้มาตรฐานเนาะก็เลยอยากสิสอบถามทีมงานเฮาครับทั้งเบิดนี่ว่าแต่ละถุงนี่จักกิโลหรือว่าจักถังนี่
สองถังเครื่อง
ยี่สิบหก
สองถังเครื่องนั่นล่ะ
ยี่หก
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพุ่นละบางอันก็ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกิโล
อ่าเฮาวัดเป็นถังหรือว่าวัดเป็นกิโล
วัดเป็นกิโล
วัดเป็นกิโล
วัดเป็นกิโลติ
ยี่หกหาหาบืนยี่เจ็ดครับประมาณนะครับ
กากาใส่แพ็กกาใส่แพ็ก
ยี่สิบหก
ยี่หกยี่เจ็ดอยู่ระหว่าง
เอ่อยี่สิบหก ไปหายี่สิบเจ็ดวันเถอะโอ้นะครับเอาพ่อพี่น้องครับ เอ่อปกติแล้วเนี่ยเขาพันมันก็สิแห้งไปเรื่อยเนาะ
แมน
แต่ว่าที่ตั้งนี่ก็คือยี่สิบห้ากิโล
แมน
เออแม่นบ่
บ่รุดอยู่แล้วยี่สิบห้าเนี่ย
เออแม่นบ่หลุดอยู่แล้วยี่สิบห้ากิโลเนาะ
เพราะว่ามันตากแล้วนะ
เออเกิน เออเพราะว่าตากแล้วเออครับครับครับพี่น้องครับนี่
แห้งไว้แล้ว
สองแดดสามแดดพุ่นเนาะ
เอ อแม่น
เอาเล่น
เออเอานี่ครับพี่น้องครับนี่บู๊นี่เป็นตาสอนให้เนาะครับอืมอืมอืม
ตากไว้แล้ว มันตากแดดไว้แล้ว
ยัน
อืม
ครับ
ยบยบก็อัน
อืมครับนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
ห่อนแห้ง
เออ
มันดีกว่าของเราเอาไม่เฮา
นี่ปาดเป็นตาสอนให้ครับนี่เหลืองเออเฮอปานยังครับเอานี่ครับพี่น้องครับนี่หญ้ากับบ่มีพอเส้นเนาะครับนี่เนาะป้าตีโท สำหรับจัสมินอีสานของเรานะครับเนาะ เอาครับสำหรับตอนนี้นะครับก็มีออเดอร์หลายพอสมควรนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่มีความสนใจนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากสิได้พันธุ์ข้าวจัสมินนะครับของดีจากโกสุมพิสัยนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาครับ ซึ่งตอนนี้ออเดอร์เท่านี้นะครับบ่เพียงพอเด้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับหลังจากที่คลิปออกคลิปแรก ภาคแรกแล้วนะครับกับเอื้อยนิ่มนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีหลายคนนะครับอยากเสียไปเพาะปลูกนะครับซึ่งสามารถเฮ็ดได้ถึงหน้าปีแล้วก็หน้าปังนะครับแล้วก็ผลผลิตที่สูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถเอาไปสีนะครับแล้วก็สามารถเอาไปหุงได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นข้าวพื้นอ่อนเนาะเอาครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเด้อนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาทำการให้ เขาปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิทำการเอาขึ้นรถได้ครับพี่น้องครับบาทที่นี่ทั้งเบิดเท่าใดก็เอนิ่มทั้งเบิดจักถุงเกาะ ปาดสามสิบแปดถุงครับพี่น้องครับอืมสิเอาไปได้เบิดบ่น้อนี่เนาะ เบิดเบิดบ่เบิดก็ต้องเบิดเนาะเออนี่ครับพี่น้องครับนี่ความสมานสามัคคีกันนะครับ ของพี่น้องป้องปายทางบ้านป่าเดิดนะครับอำเภอโกสุมพิสัยเฮาเนาะ เอาพี่น้องครับอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากสิได้พันธุ์ข้าวปลูกจัสมินนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าสั่งจองกันเข้ามานี่ครับเนาะศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปดหกแปดสี่ นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับชาวบ้านป่าเดิดอำเภอโกสุมพิสัยนะครับขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ ครับปุ้ยครับผม